ไม่ยังบาด ไม่ยัง
แตกเนื้อสาวครับ
บ้าทีวี เอา เอาคุณเทพพร
เป็นหยังล่ะ
เอาออกลูกแล้ว
เอาอาจารย์ช่วยกัน
เป็นหยังไปเยี่ยวเลยหันนั่นนี่
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
คำกอง
เยี่ยว
หาหมอง
พูดน่ะแกล้งเยี่ยวอ่ะ พูดน่ะเยี่ยวแล้วขวดผมปันคุ้ยแม่มัน เอาล่ำมาเนี่ยแค้น
แช่น
สบายดีทั่วนา
เดี๋ยว เจ้าบ่ได้ล่ำ
หา
คอยล่ำให้
ข่อยบ่ได้ล่ำ
หนังตะลุง
เฮ็ดจังไดกัน
ปากงามงามอย่างเดียว
โอ้เฮ็ดปากงามงาม
เจ้าฟ้าวงาบ รับเรื่องกันยัง สบายดีทวนนาปูและยาทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายคอยฟังลำเลือง
ก็หักตายได้ไหม
มาฟังเสียงวันนี้ดีบดีอภัยก่อนอภัยสองขอกข้างสองกำผู้นั่งฟังเริ่มแรกตั้งฉันขอกล่าวเป็นก้อนขอไว้ว่อนเทพาปูตาหลักบาน มาประสานเสียงไห้ว่าไว้จะว่าหักเลยว่าก็ได้
ว่าค่อย
เสียงให้ว่าไว้วัดของว่ายังไงถูกต้องของแก้วสู่ประการออกจากบ้านหวังว่าสิมาล้ำบ่มีเงินมัดจำจึงลวงมาทางพี่ พี่อย่าอ้าปากแม่พี่เลย
ฮะ
ขนาดไปเป็นผ้าเด้ ลวงมาทางพี่ ปานผิวของปลอมมัน
คำกองคือนามของอีฉัน
ก็สิเว้าให้ดอกอันนั้น
เอาข่อยบ่ได้เว้านะ
บ่ห่วย
เอา
คำกองเราจัดเองเอาละโอ้ยพ่อแม่เอ้ยเอาพี่เจริญนี่เป็นผัวนี่เนาะ ได้ลูกนี่โอ้ยอยากกินบ่คือเพิ่นอยากกินตำปูน้อยใส่มะขามอยากกินแกงปลาไหลใส่เอียนอยากกินชีไก่เดียนใส่แมงเบิงอยากแล้วก็โมก็อยากกินต้มน่องลูกฉันนี่แหละวะ เมื่อนี้จะไปออกลูกก่อนเพราะได้กินต้มน่องใส่ผักอีเลิศแซ่บๆซะก่อน พอแม่นางก้าวแล้วลูกในหานี่ก็ได้ นางก้าวแล้วไว้วางฟังฟังบ่ได้หยุดได้ยังอีนางน้อยคอยเด้อ มีสลึงพึ่งมันจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช่น้อยคอยบรรจง อย่าใจลงให้มากอย่ายากนานเลยกระนางคานลากเอาไว้ว่าเฝ้าฟังก็ได้หยุดได้ยังกะลังกะนากะทากะไดแล้ว จึงกะใดกะเลยกะลวงกะไปกะซักกะวัดฟาดลองฉันไปใส่กะฉันกะเลย เฮ้ย ลูกมึงสิรู้ฟ้อน ลูกมึงสิรู้ออกฟ้อน เบิ่งการฟ้อนครับ เอาเตี้ยลงเตี้ยลง โยขึ้นยิ้มยิ้ม มือตาใหญ่ๆ เอาตีคิ้วตีคิ้ว ปอบต่ำมาเอ้ยปานกีตาปู เข้าไปเฮ้ยเข้าไปเข้าไป โดนนั้นได้หลายปีแถมไทยครับ คำกองข้อลูกมาเป็นหมาซีโต พญาจุลมณีมีความโกรธแค้นยิ่งหนักพบกับพญาจุลมณีครับ ไพ่ใส่ละใส่ละ เฮ้ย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  ฮอดนาทีมึงแล้วเฮ้ยมาแม่โอ้ย เอ้บางอันนี้ไม่นอบ่นาทีอย่าคล้องตัวเนาะ เอานั่งลง <laughs> เขาพยายามไม่เอาปากงามงามแต่แม่ปากกันนะปากกันนะ เขาพยายามมีความเสียใจเป็นยิ่งนะ ที่คำกองเขาลงมาเป็นหมาซีโต พูดนะหมาซีโตยก3 นิ้ว สงสัยเธอไปเสพสมกับสัตว์สานายสิงไอ้คำกองมึงไม่ที่คำกองอย่ามาสีหน้าควายแม่สีพุ่น สีพุ่นไอ้คำกองมานี่นะไอ้คำกองสัตว์เอาจะสีหน้าควายแม่ห่วยสีพุ่น ไอ้คำใส่ไอ้คำกองมานี่ไอ้คำกองออกมานี่เร็ว
ที่นั่งคำกองใจจะดังอยู่นะ
โอ้ยหามึงเอ้ยมึงดูพุ่นน่ะ นั่งใจที่ดังรวยๆอยู่ไอ้ปอบมัน
ฮอดแล้วนะ
มาทั้งปีหามึงฮอดนาทีมึงแล้ว ข้อลูกหมาซีโตได้จังใดเอ้า ฟังเขาพากบอยหามึง
เรื่องหยังอีก
เขาพากว่าออกลูกแล้วยังเองเป่งเป่งไปหักออกลูกทำไม อย่ามาออกล้อนี่หามึงออกมองไหมโอ้ย มันสร้างตัวเนาะบ่ฟังพากตัวเนาะ ยังว่าออกลูกแล้วออกลูกแล้วอยู่ ไอ้คำกองอย่าเบิ่งหน้าข่อยแม่เว้ยพุ่นหน้าห่วย เอาเสียใจยิ่งนะเพราะว่าเธอเนี่ย ไปเสียบสมกับสัตว์สานาสิง <laughs> เอา มึงมาเทกอง มึงต้องตายแท้แน่นอน <laughs> ข้าพเจ้ามีความเจ็บใจเอาให้ปางมาไปรถเจ้าให้ไปเลย เอาเดี๋ยว ไม่ยัง เดี๋ยว ไม่ยังนี่
ออกลูกแล้วค่ะ
โอ้ยหามึงเอ้ย
ไม่ยังอีก
มึงบ่เก็บปากบาดตีโอ้มึงยังเลยเอาลูกเด้ลูกเด้ลูกเด้หามึง
ฮะ
ไปหามึงหมดแรงจอตายไปลูกมาลูกมาโอ้ย
เป็นเก้าตัวแล้วเนาะ
ข้าพเจ้ามีความเสียใจเป็นยิ่งหนักบอกแห้งนะปากงามๆแห้งๆงามๆแห้งๆนะ เอาละข้าพเจ้าเสียใจมาก มื้อนี้ต้องเดินทาง ยังกระสร้างมื้อเนี่ยต้องคำกองนี่มาเนี่ยมันต้องมีเรื่องมีเล่าแท้แน่นอน <laughs> เบิ่งไว้ลูกเพิ่นเบิ่งลูกเพิ่น
มันได้พอตัว
คำกองมานี้ ได้ยินเพียกเอินนางเลยยางเข้ามา พ่อมาถึงสามีนางนางลง ประนมน้อม สวัสดีคุณพี่
สวัสดีคุณพี่น้องขอไหว
ผมจะบอกให้ดอก
เอา
สวัสดีคุณพี่น้องเขาไหวนะ
ความสุขจริงมีใจเจ้าทำกู
อย่าเว้าห้วย เจ้าไม่ต้องว่าใครบอกเอง คำว่าสวัสดี ยกไปข้อนี้สัตว์สวยอปีสีกบาล มึงไปเสพสงฆ์ศาสนาสิ่งมองเหรอบอกกันมาตรงนี้สัตว์สัวอปีช่วงแข่งขันเนี่ยบักฮาดีก็ได้ฮะบอกกันมา แม่นหมอ
แม่นหยัง
เจ้าลูกเป็นหมาแม่นหมอเหรอ
ไผว่าคนในแถวมื่นตาบ้างได้เบียงเนี่ย ไหว
เจ้าอย่าปากแม่คอยบอกเอง บอกกันมาตรงนี้ พ่อได้ยินพี่ตา มันเช่นข้างในใจ
เอ้ยเท่าไอ้ไม่ต้องเครียดดอก
พี่เอ้ยพี่ย่ำไม่ออกลูก
ไม่ต้องเสียใจดอกเท่า มันพูดแห้งแล้วข่อยก็คือกันนั่นละ
ไปให้นะเขาให้หยังละประตูโกงไงนี่แม่ขวด เข่งขันตัวที่มาให้เขาเนี่ย ย่ำไม่ออกลูกน้อยเสียงให้กับแม่นคน บัดว่ามืนตาขึ้นหากเป็นหมา ทั้งสี่พุ่นละมาทั้งสี่ยกสองนิ้ว
หมาลิโป้ค่ะ
โอ้น่ะ พี่อัคคีพี่สร้างทำบัวเบ กำสิต้องมาเมื่อลุน นา ไป ให้แน่บักปอมให้แน่ตีตีเขาตี บ่ตีตีมันหัน
ปกติแล้วเนาะ
โอ้ยก็ว่ามัน เล่นหนอนกันหามั้งไงพ่อเตะก็เตะพ่อตีก็ตีตีแห้งๆโลดตี
เดี๋ยวพัดตีแห้งเพิ่นจะบ่เครียดเลยคอยตีเอา
เชือดจันนั่งเอกเขารับบทอยู่แล้ว
บ่เครียด
บ่เชือด เนี่ยที่หาเนี่ยก็ได้แม่งเขาตีล่มแน่แม่ ตีมือวันมาล่มมือนี่ ที่หามึงตีปั๊บล่มปั๊บโลดแม่อันนี้กูตีบอกซื่อๆโอ้
เอาเจ้าตี
ตีไปยันยันเร็ว ว่าท่านตีลมเลยไอ้หามึง ตีไหมยันเลยยันไปสาดสัวปีพูดน่ะปันคุ้ยนอนน้ำลม คานมาหา พี่เจ้า โอ้ยข้านซาโพดดึก ข้านมาไหมข้านไว้ไว้คนนี้ไปข้านไม่ไกลคนอ่ะข้านไว้ ข้านมาหาพี่เจ้า
เอา เป็นอย่างเล่าเป็นอย่างเล่า
เพิบเพิบเพิบ
เป็นหยัง
โอ้ยหามึงเอ้ยบ้านนี่
นายโขนตัวเป็นหยัง
ใช่ล่ะ
พูดน่ะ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  โอ้ยบักโอ้ยโอ้ยบักปัญญานิ่มเอ้ย
เอา
ตื่นกันมานี่แม่
ย่านนางเอกนางเอกมาแห้งโพดอีหานี่ก็มาแห้งโพดเนี่ยก็ได้
เว้ย
ก็บ้าไปไว้เนาะ
เว้ยเราจับไว้แน่เว้ย
ไม่ยัง
มันจะกัดข่อยนั่นน่ะ
บ้า
กัดจังไดนางเอกหักเขียวเรียบร้อยแล้ว
เออก็ว่าสั่นได้ไหม
เฮ้ยมันขี่กระป๋อมมันไปหากัดคนไป
มาอีหาเนี่ยมา
แห้งขากระยานตัวคนไหมเนาะ คนยังตื่นตะเกาอยู่เว้ย
หาว่าคนกัดเป็นมันนี่
นั่นแล้ว เปะ
โอ้ยแบบทัก
เขาลมปอง บักพญาใหญ่เขาลมปองโอ้ยอีหานี่ก็เบิ้งนี่เขาลมอีเบิ้งนี่ปอบนี่ก็ได้
จะตายหลายสั้นนะบ่ไปที่ก็ได้
เขาลมปอง เวทีมันสามสั้นเบิ้งแน่อีหามึง
ข้าจื้อได้ค่ะ
มา พูดสั้นพูดเบ้ยสั้นพูดเบ้ยสั้นเบ้ยพูด
เอา
สั้นวัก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 พูดเบ้ยพูดเอาปานกินน้ำแข็งย่ำหนาวมัน
เอ้ยเนาะ
พูด
บ่ย่านจังไดมันมากับเบิ่งได้แม่ล่ะเนาะ
พูดเบ้ย
เฮ้ยเพิ่นหักแขวแล้ว
ฮักกะสร้างข่อยเคยถือหมากัดมาแล้ว
พูดอยู่มาพูดพูดถือตีนมา
ปาดมาก
พูดเบ้ยกันสั้น
เฮ้ยพ่อแล้ว
ใส่ขากันสั้น พี่เอ้ยพี่ให้น้องขอไว้ ขอท่านน้ำไว้สักก่อน ขอน้ำเถิดไปเจ้าขาขอน้ำเถิดไปเจ้าข้าแล้วบังมือดู อันเมื่อแบบนี้ขอในมะขามแล้วเฮ้ย
เอาขอเพิ่นก็ขอจังสี่ตัวขอแม่
หมอลำขอตัวมือหมอลำนบมืออันนี้ขอในมะขาม
หา
ขอน้ำเถิดไปเจ้าขาขอน้ำเถิดไปเจ้าขานั่งขอไว้ได้บ่นอ
ขอบ่ได้ ฉันดันซาดชูอย่างดีคำกอง มึงข้อลุกขึ้นมาซีตัวมึงเฮ้ยมึงต้องออกจากภายพระมหานครบดีคำกอง มึงนี่คนบ่ดับบ่ดี โคตรมาซีโต
อ่ะอ่ะ
สงสัยจะไปเสียบสมกับทัพสานาสิงมึงนี่
อ่ะ
ไปเดี๋ยวนี้คำกอง
อ่ะอ่ะ
กูบอกให้ออกจากพระนคร
นี่การหยุมปากกันนี่
ได้ยินบ่บอกกันไว้
ได้ยินอยู่ครับ
ว่าจังได
ว่าบ่ให้เว้าครับ
เป็นจังเว้า
เอ้ยมันก็อดบ่ได้เนาะ
อันแก้ว
เป็นอดบ่ได้เอา
มันขั้นปากนี่แหล้ว
ขั้นปากแห้งติแต่คือบ่เก่าเอา
ครับ เก่าจังไดมันตุ่มให้ขั้นมันเนาะอุ้ย
บ่ต้องเว้าอยู่ซื่อๆข้านเข้ามาใกล้ไกล
ครับ
เอ เอเอสาวมือใส่พวงหำ
เออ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 เฮ้ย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 หำกูหำกูเออไปบ้านไหนหานี่เว้ย
เจ็ดแม่มันเนี่ย
เฮ้ยผู้เขียนบทเขียนก่อนนี่เขียนวางนี่ดอก เฮ้ยเขาบอกให้นักอีฮานี่
เอา
ไม่น่าคำกวางตัวไอ้นาคำหัวเทียนตัวนี่แม่ เฮ้ย
ไอ้นางคำหัวเทียน
กระจุกตัวหำไหมเนาะ
พูดเบ้ยนี่เนี่ยก็
นี่เป็นการแสดงของซีเสืออีสานครับ
บ่
บอกตำหำไปเลย
สร้างเลยสร้างเลยนี่เนี่ยก็
เป็นอย่างอีกล่ะ
ตีเขา แห้งอะไรนี่ก็ได้
เป็นการแสดงโขน
เอามาตีครับ
เอาลูกไปเขาลูกลูกไปเขาเป็นลูก
ไป
ไป
ครับ
เออ
รายการที่กำลังเบิงอยู่ขณะนี้จากบริษัทโรดวีโอครับ
รถวิดีโอ
เป็นผู้เผยแผ่ศิลปะการแสดงของอีสาน นอกจากที่มีตลกหนิงหน่องแล้วก็ยังมีตลกซีเสืออีสานนำโดย
ซีเซซานครับ
ซุปเปอร์เน่าครับ นอกเหนือจากนั้นแล้ว สิให้สาวผู้ไทยนำเอาหมอลำสิ่ง
เดี๋ยว
มาประกบกับซีเสืออีสานเป็นยังไงหูจักบอเป็นยังที่เกิดขึ้นครับ
เดี๋ยว เอาลูก
ท่านผู้ชมครับ การแสดงของเฮา
คุณเทพพร
ยังสิมีไปเรื่อย
แล้วทิมลูกแล้ว
ลูกบ่ไปลูก
ๆเอา
ทิมลูกแล้ว
ไปถิ่มลูกตั้งใดเอาไปแม่
ก็ว่าไปบ้านลูก อ๋อคุณ
แม่ทิมลูก
แม่ถิ่มลูก
เงายางจ้ายางจ้าลูกยางจ้า
โอ้โห ว่าก็ออกเมื่อกี้ย่างเลยจุจะ
ยางจ้ายางจ้าบาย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 ยางจ้ายางจ้าลูก
บ๊ายบาย
มึงเท่านี้เอา
ยางจ้าแวนบับ
ตอนนี้ถือโอกาสให้
ผม
หางเครื่องได้พักผ่อนนะเพราะว่าเต้นเหลือเกินแม่นบอกครับ
ครับเต้นเลยเกิน
ครับแล้วก็นักดนตรีหมอลำซิ่งเอาขึ้นมาแล้วครับ